สวัสดีค่ะ One Day Channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะกลับบ้านไปแป๊บหนึ่งนะคะ ไปแวะไปบ้านไปเอาอะโวคาโดมากินนะคะทุกคน อันนี้ไปถึงบ้านแล้วนะ เราก็จะเตรียมตัวไปไร่ไปเก็บอะโวคาโดกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเก็บได้เยอะแค่ไหนนะคะ พอไปถึงไร่นี่แม่ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ แล้วก็ขึ้นไปบนเขา
如果那头呀，
ขึ้นเขากับแม่นะคะ
我总共都被我，你家过来看呢？
อืม
这边是，这边是呢。嗯，ตัวของผมบ่อยู่ตอนดูข้างหน้าก็จะไม่รู้อีก
นี่ครับสิ่งที่เราได้ในวันนี้ก็คือ อะโวคาโด แม่ทำการดักกระรอกนะคะ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดักกระรอกกัน
บอกว่า
หืม
เดี๋ยวจนจะที่จะรับสอบอยู่
ตอนนี้แม่ให้ไปเก็บข้าวโพดก่อน ตอนนี้กำลังดักกระรอกกระรอกกระรอกอยู่ ท่ามกลางสายฝน อันนี้เป็นวิธีพื้นบ้านของคุณแม่เองนะ ถ้าสมมุติเวลากระรอกเข้าไปกินข้าวโพดใช่ไหม แล้วก็เวลามันดิ้นมันจะได้ไม่หลุด ไอ้ตะกร้าที่ดักกระรอกนี่มันจะได้ไม่หลุดนะ แม่ก็เลยเอาเชือกมามัดไว้นะคะ อืมทุกคนมีนก มีนกด้วย นกร้อง ไม่รู้ว่าอยู่ไหน อันนี้ กำลังหักข้าวโพดนะทุกคน ทางนี่ชันมาก ข้าวโพดข้าวเหนียวนะ ชันสุดๆฝนก็ตกลื่นก็ลื่นนะคะทุกคน ฝนตก ดูคุณแม่ คุณแม่ฉัน โอ้ยลื่นมากเลยอะ ชัน แม่ตัดใบตองเอาไปทำขนมกินนะคะ รัวหรอ ได้แล้วทุกคน เก็บใบตองเอาไปทำขนมนะคะ เฮ้ย ขนมข้าวโพด วันนี้ฝนตกตลอดเลยอะ ให้ดูวิว วิว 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 ชันมาก คุณแม่อีฉันนะคะ <laughs> กว่าจะได้พริกกินแต่ละเม็ดทุกคนดู หญ้านี่ขึ้นเต็มเลย ที่นี่คือประเทศไทยนะคะ มีหมอกด้วยฝนเพิ่งหยุด สวยมาก ดูมีหมอกด้วย ท้องฟ้ามืด จริงๆวิวสวยมากนะ แต่ว่ากล้องคุณภาพไม่ค่อยดีนะ วิวแบบโคตรสวยเลยอะ อันนี้คุณแม่ กำลังไป เก็บ เก็บเก็บต้นอะไรไม่รู้ว่า ภาษาไทยไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่ภาษาม้งเรียกว่ายู่ มาทำกับข้าวอร่อยมาก อ๋อแม่นี่ชมบอกก็เจ็บเชื่อกันแม่
xe xe
อืม
xe nó xe khó thì nó sẽ không
อืม
nó mất lúc còn nó có một bọc xe cho cái ảnh nó
คุณแม่นี่คือขยันมากเลยนะคะทุกคน โอ้วิวด้านนี้ก็แบบสวยมาก เออทุกคนอยากให้ได้มาเที่ยวที่นี่บ้างนะ จริงๆที่นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะ แต่ว่ามาทำไร่เนาะ อยากให้ทุกคนได้เห็นวิวบรรยากาศที่ไร่นะคะ สวยมาก วิวคือดีมากเลยอะทุกคน จะหมุนรอบให้ดูนะ ว้าว คือแบบ วิวโคตรดีเลยอะ ทุกคนมีแต่ป่าเต็มไปหมดเลยอะ อันนี้จะเป็นสวนข้าวโพดของคุณแม่นะคะ คุณแม่ปลูกเองต้นเล็กนิดเดียว แต่ว่าก็ได้กินผลนิดเดียวเองนะคะ อันนี้อยู่ที่ไร่นะคะ เราก็จะ ทำขนมข้าวโพดนะเหมือนเดิมเลย คุณแม่ก็อะแดป ที่ขูดจากฝาหม้อนะคะ เอามา เอาตะปูมาเจาะรู แล้วก็มาขูด ให้มันละเอียด แต่ถ้าคนที่อยู่ในเมืองก็เอาข้าวโพดมาหั่นแล้วก็มาปั่นได้เลยนะ นี่วิธีก่อไฟของแม่จืดนะจ๊ะ อืม ทุกคนอันนี้เมนูไก่ต้มนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนที่ทำเพราะว่ามันเสียเวลา เพราะวันนี้จะต้องรีบไปทำงานต่อนะคะ อันนี้เมนูไก่ต้ม ไว้ไก่ต้มแอบดูไม่เห็นมืดมาก นี่นะคะเสาวรส เดี๋ยวจะเก็บเสาวรสส่งไปให้น้องสาวนะคะ เหลืองแล้วก็ใหญ่มาก อ่า อยากแบ่งให้เพื่อนๆได้ลองชิมดูบ้างเนาะ มันเยอะมากเลยอะ ค่ะนี้เสร็จส่งของเสร็จแล้วนะคะกำลังจะไปทำงาน